เฮ้ยกลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้
ก็ดียังไงมากระโดดออกจากอ้อมแขนของฉันไอ้มันนี่นะ
ปล่อยผมไปเถอะผมทำอะไรผิด
นี่กลับมา
น่ารัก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 
แล้วจะรอนะฟิก
แซน แซนระวังติดคุกนะแซน
โอ้ชิบหาย
เอาไปแป๊บหนึ่งนะแอสเลียวอ่ะนี่อ่าขอบคุณนะคาร่า และฉันกินอันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคาร่า
อ๋อนี่
งั้นอร่อยจัง
และพายเหรอ
ก็อร่อยเหมือนกัน
และนี่เหรอ
อืม อันนี้มันคืออะไรอ่ะ หวานหวานสปาเกตตี้ของพาเปล่าละแซน อ่ะ นี่ ฉันให้นายนะแซน เออ ฉันให้นายนะเฟลแซน โอ้ ฉันให้นายนะบลูเบอร์รี่แซน
เฮ้อ
เออแซนนายเป็นอะไรเหรอ
ขอบคุณฉันนะเว้ย
เฟลแซนนายเป็นอะไรเหรอ
อ๋อไม่อะไรหรอกฟิก
นี่ และก็นี่แทแดน
เชื่ออะไรเนี่ย
ตลกเลยแซน สามสองหนึ่ง
โอ้โหเกือบหกแล้วเมื่อกี้
นี่ถูก นี่พี่จังดูเลย คนอยู่ข้างหน้าฉันฉันควรทำยังไงดีฆ่าเขาสิ ไม่ ถีบเขาสิ ไม่ นี่แอสเลียว
อืม
ช่วยส่งเสื้อให้ฉันหน่อยสิ ข้ายังโป๊อยู่
โอเค เอาละนะ
ฮ่า
ว้าฉันคือเทพแห่งความตายอ่ะ
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ พระสงฆ์
ฮาร่าเธอทำฉันกลัวนะ